คนที่จ่ายค่า NSO หรือว่า Nintendo Switch Online เอาไว้ จะมีสิทธิประโยชน์ที่ชื่อว่า Cloud Save เป็นการเก็บเซฟเกมหรือว่าสำรองข้อมูลที่เราเล่นไว้ ซึ่งปกติแล้วจะเก็บไว้ในตัวเครื่องอย่างเดียว แต่ถ้าเป็น Cloud Save จะเก็บไว้ในเซิร์ฟเวอร์ของ Nintendo ด้วย เผื่อกรณีที่เราย้ายเครื่อง หรือว่าเครื่องหาย หรือว่าเลิกเล่นไปแล้วขายเครื่องไปแล้วแล้วซื้อมาใหม่ เราสามารถที่จะดาวน์โหลดเซฟที่เราเคยเก็บไว้เอามาใช้ต่อได้ วิธีตรวจสอบ Cloud Save เข้าไปที่รูปเฟือง เลื่อนลงมาหาเมนู Data Management แล้วกดที่ตัวเลือก Save Data Cloud เลือก ไอ ดี ที่มี NSO ที่เราจะดู Cloud Save เมนูแรก All Save Data จะเป็นข้อมูลเซฟเกมที่เราเก็บไว้บน Cloud ทั้งหมด ต่อมา Save Data Not on this Console อันนี้จะเป็นเมนูที่บอกว่ามีเซฟเกมไหนบ้างที่เก็บไว้บน Cloud แล้ว แต่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดมาในเครื่องเกมปัจจุบันของเรา แล้วก็เมนู Settings สำหรับตั้งค่า Cloud Save ต่างๆ ซึ่งผมแนะนำให้เข้ามาในนี้ก่อน แล้วก็เช็คดูว่าตัวเลือก Automatic Save Data Backup โดยพื้นฐานจะเป็น On นั่นก็คือเวลาเราเล่นเกมไปแล้วมันจะ Backup ขึ้นไปใน Cloud ให้โดยอัตโนมัติ หรือว่าบางคนไม่อยากให้มันทับกันมีปัญหาเล่นหลายเครื่อง ก็อาจจะทำเป็น Off ก็ได้ ส่วนเมนูต่อมาคือ Automatic Save Data Download อันนี้ก็คือให้ดาวน์โหลดอัตโนมัติเลยไหม ซึ่งก็แล้วแต่เราเหมือนกัน ถ้าเราเล่นหลายเครื่อง เล่นไม่พร้อมกันอะไรอย่างนี้ เซฟอาจจะมีปัญหาก็ off ไว้ก่อนก็ได้ แล้วค่อยเลือกสั่งทำเองทีละเกมไป ส่วนถ้าใครอยากจะลบ Save Data ออกไปก็เลือกที่ Delete Backup Save Data ได้ สมมุติผมต้องการจะดูเซฟเกม Monster Hunter Rise ที่เคยเล่นไว้ เราก็เลือกเข้าไปที่ตัวเกมนั้น ทางขวาจะมีข้อมูลบอกไว้ว่า ข้อมูลที่เคยเก็บไว้ในคลาวด์ที่เป็นรูปก้อนเมฆก็คือที่เก็บไว้กับ Nintendo เป็นข้อมูลวันที่เท่าไหร่เวลาอะไร ข้อมูลมีขนาดใหญ่เท่าไหร่ กดปุ่มดาวน์โหลด Save Data เพื่อโหลดลงมาในเครื่อง และเราสามารถเล่นต่อจากเดิมได้เลยนะครับ กรณีอื่นๆที่อาจจะเกิดขึ้นคือ บางอันที่มันมี backup ไปแล้ว แต่ว่าอาจจะขึ้น Error ขึ้นมา เราอาจจะกดเข้าไปดูหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ตัว Error ตัวนี้บอกไว้ว่า ระบบ auto เก็บสำรองข้อมูล auto ดาวน์โหลดข้อมูลจะหยุดทำงานแบบอัตโนมัติสำหรับเกมนี้ เพราะว่าเกิดความขัดแย้งของข้อมูลกัน ให้เรามาตัดสินด้วยตัวเองก่อนว่าจะเอาอันไหนกันแน่ กรณีแบบนี้มันจะเกิดได้ว่า เราอาจจะเล่นเกมนี้หลายเครื่อง แล้วก็เซฟไว้ไม่ตรงกัน สังเกตได้ว่าทางขวา ข้อมูลเซฟเกมที่อยู่ในคลาวด์คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน แต่ว่าเป็นเวลาบ่ายโมงห้าสิบเจ็ด แต่ตัวเกมในเครื่องเป็นเวลาบ่ายสามโมงสามสิบห้า ข้อมูลไม่ตรงกัน เขาก็ยังไม่รู้ว่าเราจะใช้ตัวไหนเป็นหลักกันแน่ ถ้าเราตัดสินว่าเซฟเกมในเครื่องของเราเป็นอันที่เราจะใช้จริงๆ แล้วที่อยู่บนคลาวด์มันคืออันเก่า เราก็เลือก backup แล้วก็ทับขึ้นไปได้เลย หรือถ้าเราคิดว่าเอ้ยเซฟตอนนี้ของเรามันไม่ดี เราเผลอแบบเล่นพลาดไปเซฟทับของเดิมไปแล้ว ของหายไปตัวหาย เราก็ดาวน์โหลดเซฟจากในคลาวด์กลับมาเล่นใหม่ได้ สนใจซื้อบัตร Nintendo eShop และบัตรเติมเกมอื่น ๆ ได้ที่เอกค้าโค้ด อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามเรา และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับ